สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่าน ท่านผู้ชมนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ นะครับผมภาคิณบารมีสมเด็จได้มาพบท่านนะครับต่อจาก EP ที่แล้วที่ได้คุยกัน ในเรื่องพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับสำหรับวันนี้เราก็มาพูดคุยในแม่แบบพระสมเด็จ <coughs> วัดระฆังแม่พิมพ์ที่ทุกคน นะยังไม่ได้เรียนรู้วันนี้ผมภาคิณบารมีสมเด็จก็จะมาพูดถึงเรื่องนะแม่แบบพิมพ์นิยมนะครับของพระสมเด็จวัดระฆังตาม ที่ทุกท่านกำลังเรียนรู้ศึกษาอยู่นะครับบางท่าน ก็อาจจะยังไม่ได้เรียนรู้มากมายหรืออาจจะรู้มาบ้างนะครับมีพื้นฐานในการศึกษาหาพระมาก็เป็นแนวมาตรฐานมั่งไม่มาตรฐานมั่งก็มีหลายท่านนะครับ ที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องพระสมเด็จนะครับยังไม่ได้ผ่านการเรียนรู้มาก็ยังหลงทางผิดทางอยู่ก็ยังมีอีกมากมายนะครับผมคิดว่าทุกท่านก็อยากจะหาความรู้อยากจะหาที่ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกทางและมาตรฐานนะครับบางท่านก็ยังไม่ได้เข้าใจในเรื่องนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะครับเข้ามาชมในคลิปที่ผม ได้มีโอกาสเข้ามาพูดแนะนำในเรื่องของการชี้แนะพระสมเด็จที่ทุกท่านกำลังแสวงหาแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมได้มีพระสมเด็จ เป็นแม่แบบพิมพ์นิยมมาตรฐานให้ท่าน ผู้ชมทุกท่านนะครับหรือเพื่อนสมาชิกทุกคนที่ติดตามอยู่ก็ดีนะครับได้มาชมเป็นแม่แบบแนวทางกันนะครับสำหรับวันนี้เราได้ มาพบเจอกันได้คุยกันแล้วก็ได้พบ เห็นในเรื่องของพระสมเด็จเป็นแนวทางวันนี้นะครับผมภาคินจะชี้แนะนะครับเรื่องพระสมเด็จให้เพื่อนสมาชิกได้ ชมกันนะครับเป็นแม่แบบมาตรฐานนิยมในยุคของ ช่างหลวงนะครับหรือยุคหลวงวิจารณ์นั่นเองนะครับแม่แบบพิมพ์องค์นี้นะครับ ก็คือแม่แบบพิมพ์ของ บล็อกแม่แบบพิมพ์ที่4นะครับที่ทุกท่าน ยังไม่ได้เข้าใจในเรื่องพระสมเด็จอันนี้ก็อยากจะชี้นะครับ จุดพิมพ์นะครับแม่บล็อกให้ท่านนะพอรู้เป็นแนวทางนะครับชี้แนะให้ท่านนะครับพอเข้าใจอยู่บ้างนะครับวันนี้นะครับแม่แบบพิมพ์องค์นี้ก็คือแม่แบบพิมพ์ ในบล็อกช่างหลวงในปี 2407 นะครับประมาณนั้นในการแกะพิมพ์นี้ก็จะมีช่างหลวงวิจารณ์นะครับยุคช่างหลวงวิจารณ์พร้อมทั้งช่าง10หมู่ก็จะแกะแม่พิมพ์นี้ถวายท่านเจ้าพระคุณสมเด็จในยุคสมัยที่ท่านได้รับสมณศักดิ์นะครับในยุคนั้น นะครับการแกะแม่พิมพ์หรือว่าแกะบล็อกนั้นก็นะในเรื่องของพิมพ์นะครับก็คือดูพิจารณานะครับซุ้มหวายนะครับซุ้มหวายหรือพิมพ์ ซุ้มเส้นซุ้มนะครับจะได้ส่วนในการแกะแล้วก็มีความลึกคมเป็นธรรมชาติตรงนี้นะครับเวลากดพิมพ์ไปตรงนี้จะลึกนะครับหรือจะเรียกว่าทางขวาขององค์พระเนี่ยจะกดลึกหนักเข้าไปเวลา กดเข้าไปในแม่บล็อกแม่พิมพ์มันจะลึกนะครับ จะลึกกว่าด้านซ้ายขององค์พระนะครับเป็นการกดแบบ slope กดหนักขึ้นหน่อยนะครับกดหนักหน่อยเป็นแม่พิมพ์ทั้งที่บล็อกเนี่ยอาจจะ <coughs> กด แกะพิมพ์ไม่เท่ากัน แต่เวลากดมันจะกดน้ำหนักมาทางด้านขวาขององค์พระทำให้พระเนี่ยพื้นไม่เสมอกันทำให้พื้นตรงนี้จะตื้นขึ้นมานะครับแต่ส่วนแม่พิมพ์ที่แกะออกมาตรงนี้จะลึก จะเด่นนะครับตรงนี้ถ้ามองดูแล้วจะแกะลึกหน่อยแต่ลักษณะมองแล้วนะครับก็รับกับเส้นซุ้มฐานพอดีนะครับมีความเด่นทั้งหน้าพระพักตร์แล้วก็ด้านหัวเข่าฐานตรงนี้จะรับกันนะครับ โดยเฉพาะฐานที่สองจะเด่นหน่อยนะครับเด่นหน่อยนะครับตรงช่องนี้จะลึกกว่าเขาหมด นะครับลึกกว่าหน่อยถ้าสังเกตดูนะครับทุกท่านก็จะเห็นนะครับสังเกตดูทุกท่านก็จะเห็น <coughs> และเวลาแกะบล็อกออกมาแล้วนะครับก็จะมาแต่งขอบเพื่อให้เข้ากับพิมพ์นะครับพิมพ์ซุ้มหวายตรงนี้ก่อนถึงข้อศอกจะเห็นชัดนะครับตรงนี้จะแต่งเส้นนะครับเส้นกรอบแม่พิมพ์ตรงนี้ให้ได้ส่วนของ การตัดขอบตรงนี้นะครับคือการแต่งนะครับให้เข้าพิมพ์นะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ <coughs> นี่ก็แต่งนะครับบางทีเนื้อเกินเหลือมากก็จะแต่งให้ได้ส่วนนะครับถ้าเหลือน้อยก็จะแต่งได้บางๆนะครับไม่มากให้ได้ส่วนของเส้นซุ้มก็เรียกว่าเส้นกรอบกระจกหรือเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับให้ได้ส่วนตรงนี้เส้นบังคับแม่พิมพ์ก็จะลางๆนะครับจะดูแล้วนะครับได้การตัดนี้ลงพอดีนะครับด้านเส้นซุ้มฐานด้านล่างนะครับฐานด้านล่างตรงนี้ก็จะชิดตรงนี้หน่อยนึงนะครับอันนี้คือหลักทั่วไปเลยโดยส่วนมากนะครับโดยส่วนมากแต่บางองค์ก็อาจจะไม่ชิดมากแต่สำหรับโดยส่วนมากแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับจะมีเส้นนะครับเส้นบางๆเล็กๆนะครับ มีขีดจดซุ้มตรงนี้หน่อยๆนะครับเห็น และโดยเฉพาะตรงนี้จะชิดตรงซุ้มหน้านะครับขององค์พระอันนี้คือการพิจารณาเบื้องต้นของพระสมเด็จเลยนะครับ สำหรับองค์นี้ก็คือนะมีพิจารณาดูสังเกตดูก็จะมีเกศนะครับ จดขึ้นไปเขาเรียกว่าเกศสะบัดนะครับองค์นี้เป็นการแกะของเชิงช่างนะครับดูแล้วเป็นพุทธศิลป์ที่อ่อนช้อยนะครับเกศสะบัดทะลุซุ้มหน่อยๆเห็นบางๆนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเชิงช่างพุทธศิลป์นะครับเป็นแม่แบบปางสุโขทัย ให้ท่านได้ชมกันนะครับเป็นปางสุโขทัยอกกระบอกนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าอกกระบอกนะครับตรงซอกแขนตรงด้านซ้ายของขวาขององค์พระก็จะต่ำกว่าองค์กับด้านซ้ายนะครับตรงซอกแขนจะต่ำกว่าด้านซ้ายนะครับแขนที่ แขนที่ ไหลลงมาตรงนี้นะครับก็จะซอฟลงมานะครับแขนที่เป็น แนวยาวตรงนี้นะครับหักข้อศอกตรงนี้ ต <coughs> รงเอวพอดีก็จะเข้ามารับนะครับรับกันตรงนี้นะครับด้านหน้าตักนะครับได้ส่วนนะครับตรงนั้นหน้าอกจะไม่มีการยกไหล่หรืออะไรเขาเรียกว่าไหล่บ่านี่ซอฟลงมาเป็นธรรมชาติถ้าเป็นด้านไหล่ด้านซ้ายนี้ยกนะครับก็จะไม่ถูกพิมพ์นะครับโดยเฉพาะพิมพ์นี้ก็ <coughs> อย่างน้อยนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ทั่วไปหรือบางพิมพ์ท่านเห็นก็อาจจะมีตรงนี้ยกขึ้นมาหน่อยก็มีเชิงช่างหรือยกสูงขึ้นมาก็เรียกว่าพิมพ์โยนะครับ พิมพ์ไหลยกพิมพ์ไหลยกแต่ถ้าด้านซ้ายองค์พระยกนี่ผิดพิมพ์นะครับอันนี้คือแม่แบบพิมพ์วัดระฆังมันแปลกแนวตรงนี้นะครับคือตามหลักพิมพ์แล้วตรงนี้อาจจะมีการโยกขึ้นสูงมาบ้าง ตรงนี้อาจจะต่ำลงมาบ้างนะครับอาจจะเป็นแม่แบบเชิงช่างในการแกะแต่ถ้าด้านซ้ายขององค์พระยกนี่นะครับผิดทางนะครับไม่ค่อยมีนะครับอาจจะมีนิดๆบ้างแต่ว่าไม่มากนะครับแต่ถ้ามีโยกขึ้นไปนี่ถือว่าผิดทางผิดพิมพ์นะครับแต่ถ้ามีการยกนิดๆขึ้นไป แล้วก็มารับกับช่วงขวานะครับก็จะไม่ผิดเพราะช่วงขวาเนี่ยจะเป็นการ แกะ ให้ได้รูปแบบส่วนโต๊ะเพราะว่าซอกแขนเนี่ยจะเป็นตรงด้านนี้จะต่ำลงมากว่าด้านซ้ายนะครับนะด้านซ้ายแต่ด้านซ้ายนี่จะลึกกว่าด้านขวานะครับ ด้านซ้ายจะลึกกว่าด้านขวามองดูแล้วตรงนี้จะเป็นมิตินะครับแต่ถ้าด้านนี้ยกขึ้นสูงก็ได้ส่วนพอดีแต่ถ้าไม่ยกก็ต้องได้ส่วนพอดีนะครับแต่ถ้าด้านนี้ยกขึ้นไปมันก็เหมือนกับว่า ยกไหล่เกินแบบมาตรฐานนะครับไม่ถูก ที่จริงต้องเป็นแบบ แนว มาตรฐานตรงนี้ก็คือต้องเป็นแนวซอฟลงมา ได้ส่วนของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแม่บล็อกหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าบล็อกแนวแม่แบบปางสุโขทัยนะครับแบบพระประธานในพระอุโบสถตรงนี้ให้ท่านได้สังเกตดูนะครับส่วนด้านหัวเข่านะครับด้าน ซ้ายและด้านขวาก็จะมีนะครับ มีส่วนได้รับของนะครับ วงแขนนะครับได้ขนาดมาตรฐานพอดีวงเข่าก็จะได้ขนาดหน้าตักนะครับขนาดกว้างมนใหญ่พอดีนะครับเหมือนมีหัวเข่าจริงๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดสังเกตองค์หนึ่งนะครับการแกะแม่พิมพ์ที่มีหัวเข่ามารับกับช่วงแขนแล้วก็ช่วงปลายเท้าเนี่ยนะครับจะเห็นนะครับจะเห็นชัดส่วนหัวเข่าจะต้องมีมนใหญ่ให้เห็นเหมือนมีรูปหัวเข่าจริงๆนะครับอันนี้เป็นพุทธศิลป์ออกจากพระประธานในพระอุโบสถนะครับเป็นแม่แบบปางสุโขทัยองค์นี้ก็เรียกว่าพิมพ์อกกระบอกนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนสมาชิกนะครับพอดูพิจารณาสังเกตนะครับพิจารณาสังเกตพอเป็นแนวทางนะครับเพราะฉะนั้น ให้ท่านมองดูแล้วว่าการแกะกดพิมพ์ก็ตามนะครับ ตรงด้านซ้ายขององค์ด้านขวาขององค์พระตรงนี้นะครับ จะลึกลงมาหน่อยนะครับ ลึกขึ้นมาหาตื้นนะครับ ลึกขึ้นมาหาตื้นมาหน่อยนะครับ อันนี้เป็นแม่แบบมาตรฐานที่ให้ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนสมาชิกได้ชมกันดูง่ายๆนะครับ พิจารณาเป็นแนวทางง่ายๆ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นของการ ศึกษาเรียนรู้แม่แบบพิมพ์ของสมเด็จวัดระฆังนะครับ ส่วนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องเนื้อมวลสารนะครับ ตรงนี้เราจะต้องศึกษาให้มาก แล้วก็ดูบ่อยๆนะครับ ว่าเนื้อมวลสารของสมเด็จวัดระฆังนั้นนะครับ เป็นเนื้อถูกไหม ตามสูตรที่นิยมมาตรฐานสากลเขานิยมกันเนี่ย เป็นเนื้อที่นิยมมากน้อยแค่ไหนถูกสูตรหรือเปล่า ใช้เป็นเนื้อที่ถึงยุคในยุคสมัยที่ท่านแกะแม่พิมพ์ยุคนั้นไหมที่ท่านได้สร้างออกมาเป็นมวลสารนะเป็นส่วนผสมแต่ละมวลสารนั้นนะครับ ก็มีหลายๆครกทีเดียวในการผสมของเนื้อมวลสารพระสมเด็จ แต่มีสูตรความถูกต้องของเนื้อนั้นนะครับ ต้องศึกษาเนื้อดูบ่อยๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูแม่พิมพ์ก่อนนะครับ <coughs> ต้องดูพระเข้าพิมพ์ไหมนะครับ การดูพระเข้าพิมพ์ก็คือดูตามหลักที่ผมได้พูดไปแล้วอธิบายแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับว่าต้องมีตำหนิมีจุดแม่แบบฐานซุ้มต้องมีชิดด้านหน้าหน่อยนะครับ แล้วก็ ส่วนตรงด้านนี้ก็คือจะสูงขึ้นกว่าด้านฝาขององค์พระนะครับ ตามหลักสูตรนะครับ กดแม่พิมพ์ตรงนี้จะลึกขึ้นมาหาตื้นนะครับ <coughs> นะตรงนี้ก็เหมือนกับตื้นขึ้นมาลงมาหาลึก แต่ตรงกลางจะลึกกว่าหน่อยนะครับ อันนี้ตามหลักของแม่พิมพ์ที่กด อันนี้เป็นแบบพื้นฐานนะครับ แนวทาง แต่ส่วนที่จะจบก็ต่อเมื่อมวลสารนั้นได้สูตรความถูกต้องไหมได้อายุไหมนะครับ ใช่มวลสารที่ถึงยุคท่านสร้างหรือเปล่าตรงนี้ต้องพิจารณานะครับ ศึกษาดูบ่อยๆ นะครับ แล้วเราก็จะเข้าใจในเรื่องของส่วนพระสมเด็จนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางพื้นๆให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะได้เข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษาพิจารณานะครับ ผมภาคิณบารมีสมเด็จนะครับ ก็ได้เอาประสบการณ์ตรงนี้มาเพื่อให้ท่านผู้ชม หรือท่านผู้ที่มีความสนใจในพระสมเด็จ <coughs> วัดระฆังนะครับ อยากจะเรียนรู้หรือศึกษาก็นะติดตามกันนะท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าชมแล้วอย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับผมบารมีสมเด็จต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ หรือท่านใดจะตามนะครับ ตามเรียนรู้ตามศึกษาก็ขอเรียนเชิญได้ หรือจะเข้าในการศึกษาเรียนรู้เรื่องคอร์สนะมีการสอนคอร์สเรียนก็อย่าลืม นะครับ อย่าลืมติดต่อตรงใต้ลิงก์นี้ก็แล้วกันนะครับ คอมเมนต์มานะครับ ติดต่อได้ผมภาคิณบารมีสมเด็จยินดีนะครับ ที่จะแนะนำแล้วก็ มีการเปิดคอร์สสอนให้เพื่อนสมาชิกได้เรียนรู้กันจริง ๆ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ ผมก็ขอ ลาท่านไปก่อนตามนี้นะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับผม